ตั้งแต่ลอยกระทงเนาะ
อืมใช้ตั้งแต่ลอยกระทงเลย
แล้วก็ฉีดไปเที่ยวเดียวเองเนาะ
เที่ยวเดียวเองใส่ปุ๋ยไปแปดโลแค่นั้นเอง
เออเนี่ยโอ้โห
ปุ๋ยไม่กล้าใส่เลยเนี่ย
เออและอันนี้เขาเรียกอะไรพี่เนี่ยที่พี่ถืออยู่เนี่ย
เออเอออะไร
แคปซูลนาโนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อาหารเสริมของพืช
บอกมันงามสุดๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วเคยใช้มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยเพิ่งเริ่มใช้นี่แหละใช้นี่ครั้งแรกครับ
ครับครับ ใช้ในเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
สองไร่
สองไร่ผมให้ไว้กี่เม็ดไว้ตอนนั้น
สองสอง
สองเม็ดเนาะฉีดไปครั้งเดียวเนาะ โอ้โหตอนนี้ออกมาตั้งแต่กี่วันแล้วเนี่ยลอยกระทงมา
ถ้าฉีดหมดละเพราะเจ็ดเจ็ดวันฉีดครั้งนึงอ่ะ
ครับ
เจ็ดวันสิบวันนี่แหละนะ
ครับ เดี๋ยวผมถามนิดนะเขาเรียกว่าปุ๋ยแคปซูลนาโนนะครับ
เยสไอแคนแคปซูลนาโน สุดยอดเทคโนนวัตกรรมใหม่ๆ มาเพื่อพี่น้องเกษตรกรของไทย เพื่อความสดใสได้อยู่ดีกินดี เพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยี ลดต้นทุนให้มีกำ